เรื่องนี้คือเรื่องซอมบี้อพอคาลิปส์ ขออภัยมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคมา เอ้ย นั่นมันใครน่ะ นายเป็นใครเพื่อนนะฉันถีบหน้าแม่งเลย ตายทันทีเลยเหรอ โอ้โห ตาย ก็น่าจะกลายเป็นซอมบี้ที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งนี่หว่า ก็ต้องกลายเป็นซอมบี้ที่ดูเลือด สายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วใช่เป็นซอมบี้ที่ใหญ่ที่สุด ติดหัวฉันอย่างดี ไปเลยสิซอมบี้ยักษ์ อืม เคบาเบส เออเจ้านั่นตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมาถึงแล้ว นั่นมัน ซอมบี้ ซอมบี้อะ เอาใหม่อ่ะฮะฮะ ฉันยังไม่ได้หยิบปืนเลย หยิบปืนมาก่อน ยิงมัน ว้ายิงมันดิยิงมันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษนะรอบนี้ฉันขอยิงมันใหม่ นี่ฉันจะยิงมันอะไรไงเนี่ยฮะ ยิง ปืนเดอะ ปืนเดยิงมันเลย ปืนแม่งปืนปิงอีอะ เป็นยักษ์พอสมควรเลยนะเนี่ย โอ้โหมันใหญ่ได้ เท่านี้แล้วอ่ะเอออ่ะเออไม่นะไม่นะไม่นะเออเออไม่เดี๋ยวฉันวางปืนลงก่อน ช่วยฝากลูกเมียจะด้วยอ้า ไปด้วย อืม ด้วยรถ พุ่งชนอื้อ ฉันยังไม่เป็นไรฉันจะกัดแกแล้วนะไม่ฉันกัด เรากัดมันไม่ทันเลย ฉันจะไปขายไปกัดมันเอง โอ้ยพระเจ้า อืมเอ้ยพระเจ้ายังไม่เอือ พระเจ้า ได้ลุกเป็นที่เรียบร้อยดีมันซากศพเชียอะไร เอ้ยพูดคำหยาบ อ๋อ เออโอ้ย เลือดสาดกระเด็นหารอน แล้วก็พวกเราแล้วแหละไอ้ซอมบี้ตัวนี้ เอาอันนี้ไปกินซะ เอาอะไร หรอ โอ้ไม่มีอะไรเลย ฉันฆ่าแกดีกว่าเอ้ยเอือนี่นะ เฮ้ทำไมล่ะ ไอ้เจ้าหน้าโง่ ไก่ผสมวัวหนอ ว้าเตอร์ ว้าน ซอมบี้ยังมาไม่ถึงเลยอ่า ซอมบี้คาน ยังยังอยู่รอดได้อยู่เว้ย แม้แต่สายพันธุ์อะไรก็ยังอยู่รอดก็ยังอยู่รอดผ่าน ยังวิ่งยังเดินมาไม่ถึงเลย เอออ่า โอเค อืมอืมไม่ตายด้วย บัดทำไงดีเนี่ยทำไงกับมันดี เออปาระเบิด <laughs> ฉันปาระเบิดเต็มไปหมด ชิบหายแล้วขอโทษ กลัวมันจะระเบิดใส่ฉันน่ะ ตรงนี้หลุดออกนี่ฉันต้องวิ่งวิ่งหนีเลยนะ มันหลุดออกได้ โยนไป โยนโยน ระเบิดอยู่เว้ย ยังมีระเบิดอยู่ เย้ระเบิดระเบิดระเบิด มันระเบิดโอเคมันระเบิดไปแล้วเอ๊ะทำไมตัววะเนี่ยโอ้โห มาใกล้ฉันด้วยซอมบี้ไพเรต หนังซอมบี้ชัดๆ ตอนนี้ตำรวจกำลังมา มาถึงแล้วพวกเรา ไม่นะ อย่าฆ่าฉันเลยตำรวจมันมาแล้วเหรอ ไม่ทหารเว้ย ทหาร คนเดียวเองเหรอ เฮ้ย ฉันมาจัดการได้ดีนะ ยังเป็นลูกจ้างก็ได้เลย จัดการได้ดี ฉันจะเห็นว่านายตายไหมอ่ะ ไม่เห็นหรอก อืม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 ยิงมันยิงไปปัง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  เฮ้ย โดนยิงก็โดนยิงอยู่นะ เลือดฉันนี่มันไม่ไหลเลยอ่ะเออ กระโดด ข้ามไปเลยอ่ะ ต้องมีพระเจ้าไปคอยลบมันแล้วแหละตอนนี้ ฉันว่ามันอาจจะไม่มีอะไรแล้วแหละ นอกจากชาร์จพลัง ฉันมาแล้วแน่นะ ตีเลยโอ้โหนี่มันยักษ์ที่มันกัดไม่เข้านี่หว่า ใช่ใช่เป็นเหล็กเว้ย หุ่นยนต์แล้วอ้อย ปืนใหญ่จังเลยระปูนอ้อย นี่ไงแต่ต้องยิงจะรัวๆเลย ยิงรัวๆเลยปังปัง ปัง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 อุ้ยเปิงเปิงเปิง เปิงเออ เออระดับปืนของเขาเปิมนี่หว่า อืม อืม ช็อกเวฟด้วย รถแต่อู้ โอ้โหไม่ก็ที่ดีนะไม่โดนฉัน เดี๋ยวมันตายไปแล้วทำไงดี ซอมบี้ยักษ์มันก็ยักษ์มากเลยมันเจอกับฉันหน่อยดี ซอมบี้ยักษ์ขนาดนั้นน่ะจะมาสู้กับฉันได้เหรอ สู้ได้อยู่แล้วแน่นอน ฉันเป็นยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะ ยังไม่มาสู้อีกเหรอ มันเปรตเลยนี่หว่าฉันเป็นเปรตไม่ใช่เหรอ เปรตตัวไหนว่ามันจะมาตัวเล็กอะไรขนาดนั้น เปรตชัดๆนี่มันเปรต มันจะวิ่งไปทางอื่นแล้วนะ ดีคนที่มันเท่านั้นมันก็เท่าแกอยู่เท่านั้น แต่ก็เบื่อ อันมันลูกเปรตฉันยังไงล่ะ ไอ้เป็ดฉันจะตีเลยเออ อะไรเดี๋ยวอ้อยลูกฉันหาย หัวแตกเลยมาเออ อืมยังมีอยู่นะช็อกเวฟเป็นเปรตที่ใหญ่ที่สุด อืม ตายมันนะ เออ ไงฉันเห็นที่สุดในโจกเฮ้ย โอ้โหยโอ้ ยเออเฮ้ยไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วย สะกิดขามันก็น่าจะได้ ช็อกเวฟแบบเอ่อมีอะไรเหรอเพื่อนสวัสดีเพื่อนเออ เออ หัวแตกซะเอื้ออะไรเนี่ย โอ้ หัวแตกไปเลย หัวแตกไปเลยเฮ้ยน่า ปวดหัวเว้ย กอด ฉันขอฆ่าตัวตายไปด้วยแล้วกันนะ อย่าฆ่าตัวตายเลย ไม่ตายไม่ได้ดีกว่าโอเค ยังดีอยู่ โอ้ที่ดีนะฉันยังเหลือรอดอยู่เว้ย อ้อย อะไรเหรอผู้คุมนายเป็นถ้านายอยู่รอดเนี่ย นายก็ต้อง กลับบ้านแล้วล่ะอ้อย อ้อยอ้อย อ้อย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 โอ้โหจบแบบโคตรงาโคตรบาด จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะหนังซอมบี้ที่ภาคหนึ่งนี่มันก็ เหมือนจริงอยู่นะบ๊ายบาย